ผ่านไหมคะ
จุ๊บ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 เลย เนี่ยเอามาแล้วมาแล้ว
ไปใหญ่ไปใหญ่
ไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้ว
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้มีสีด้วย
ใส่สีละสาม
สีแดง
สีม่วงด้วย
ถ้าถ้าเบิดเราก็เบิดอ่ะ
โอ้เบิร์ดอะไรจะได้
ฮะ
ไม่ถามเรา
อยู่นู่น
เร็วเร็ว
เออ
โดน
ดู
โอ้ยโอ้ยตัวเบลอเลย
กระดิ่งเลยกระดิ่งเลย
เบลอเลยอ่ะโอ้ แล้วมีหลายรุ่น
ชาติไหมคะ ชาติลอยเดียวจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใหญ่ไป
โอ๊ย
ไปแล้วไปไหมไปแล้ว
ไปเลย
อยู่นู่นดูยากินอยู่นู่น
ใช่อ่ะ
เออเออเออเห็นไหม
กลับมาที่
ให้พ่อกินทำไมเป็นเลยนะ
เอ๊ะจับหน่อย
แม่เอาลงละสองตัวเลย
พ่อ
อืมอุ้ย
แม่เอาลงละพ่อ
อะไรจับผิดเหรอ
มันลงแล้วเหรอ
น้องเมียไม่กินละ
ย่านเลย
ไม่กลัวเหรอ
ขอบคุณครับ
เนี่ย
เขาบอกกับประกาศ
ไม่กลัวเหรอเนี่ย ไม่กลัวเหรอ
กินกินซาชิมิ
โอ้ย แม่ลง
นี่ไงตัวเล็ก
เฮ็ดแบบใดอะแม่
อันยกไว้
ๆแม่กินตัวน้อยๆเนี่ยตัวน้อยๆตัวใหญ่มันหยาบ
เออเออ
เอาขอกัดได้ไหมอะ
มันหยาบนะครับ
นี่เนี่ยนั่นเรากัดหัวซะก่อน
เฮ้ย
ย่าน
ฟันหลุดเลยอ่ะ
เอ้ยมันใช้โทรศัพท์อ่ะ
เฮ้ยมือออกกินเลยบอก
แบบมือ
งานวิดีโอ
มันคือตีนอะ
เออดีงามเลย
ยกเลยยกเลยยก
ได้ยังไงบ่เนี่ยมาถึงยังไงบ่
ถ้าถ่ายคลิปต้องกดแชร์
กดแชร์ยังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้มีคนหนัก
มึกออก
เอ๊ะ
อืมอืม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาหัวหัวกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หัวขาด อุ้ยแบบไหนเนี่ย
เวลาเวลา เดี๋ยวอย่าออกไปลูกเอามานี่
หัวละ
แม่เฮ็ดแบบไหน ยำมือเลยบอก
ของอีพ่อ
แซ่บ
กินเมื่อโตเลยก็ได้กัดบ่ขาดเลยกัดบ่ขาด
กัด เวลาท้ายบอล
ไปดูอ่ะ
พี่ดูย่าดิดูย่าดิ
พี่ช็อตร้อยเดียวห้าแถมหนึ่งจ้า
เฮ้ยมันหยาบนะเนี่ย
ได้อย่างเงี้ย เฮ้ยไอ้ตาบ่อยู่ไอ้ตาอยู่ฟาดไปเลย
อร่อยปะ
ยุ่นเดียวสามตัว
ไปดู
มันดึบๆอยู่นะอุ้ย
อีเครื่องตัว
จ้ะเนื้อเหนียวอ่ะ
สดสด
สดๆนะครับ
ไม่สดน้ำจิ้มนมก้นด้วย
อืม
ตัว ตัว ตัวอีก
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแป๊บนึง
ได้วะได้วะ
แล้วก็
สด
ยำว่าค่ะ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงก่อนเอาลูกไหนวะ
คำเดียวครับพี่น้อง
เดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวค่อยกินก่อน
คำเดียว
เป็นไงแม่ ได้ปะ
อ่ะไปเลย
หมดแล้วนี่ไงเชสู้ แล้วยี่แกตัวหนึ่งอ่ะ เอาเอาเอาอีกตัวหนึง
ได้อยู่แปลว่า
ได้อยู่แปลว่า แปลว่าได้อยู่เลย
เนี่ย
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
เวียดนามอยู่ไหน เขาจะไหนน่ะ
ไง ฮะ เป็นไงรสชาติ
จับ
เป็นยังไง
อะไรทีเหนียวเหนียวกรอบกรอบ
อ่า
อย่าพูดกับใครบ้าง
เออ
เดี๋ยวก่อน
ไข่
ก็ค่ะ
ดำยัง เขียวดำเลยแหละ
ร้านนี้โอเคนะครับ
ตัวละร้อยนะ
อ่าตัวละร้อยนะครับ
ซื้อห้าแถมหนึ่ง
ซื้อห้าแถมหนึ่งแล้วก็ มีน้ำให้ด้วยครับน้ำเย็นๆนะครับน้ำล้างมือโอเคมากครับ อ่าพิกัดพิกัด
สะพานใหม่ที่ร้าน
ร้านสะพานใหม่ครับ
ทำอะไรลูกวัยรุ่นบ้างตัว
เนี่ยร้าน อ๋อร้าน วัยรุ่นสร้างตัวนะครับหมึกสดจำหน่ายนะครับ เป็นร้านแรกถ้ามาจากบางแสนนะขึ้นมาเป็นร้านแรกซุ้มแดง พอได้นะครับมาสนับสนุนกันนะครับ ซื้อห้าแถมหนึ่งแล้วก็มีน้ำให้ดื่มด้วยโอเค ไว้เปิดน้ำให้นะ
ฮะ
เปิดน้ำ
เนี่ย
เปิดน้ำให้หน่อย